สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็มาเจอกับทุกคนตามสัญญากับคลิปที่แล้วแล้วนะคะว่าเราจะมาแชร์กับทุกคนเกี่ยวกับประสบการณ์ของการใช้ชีวิตที่นี่นะคะ ในเรื่องของการที่เราคิดว่าเราโดนเหยียดนะคะ เรื่องมันเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ทุกคนฟังเนาะ ทุกคนสำหรับเรานะคะในในส่วนของการเหยียดคนอื่น หรือว่าในส่วนของการ abusive หรือว่าในเรื่องของการ discrimination นะคะสำหรับเรานะคะ เรามองว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติของของมนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้เลยค่ะ เพราะว่าเรามองว่ามันเป็นพฤติกรรมที่เราเองค่ะอยากจะแบบ มีความรู้สึกว่าเราอยู่เหนือกว่าคนอื่น เราดีกว่าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ไหมคะ ทุกคนคิดเหมือนกับกับเราไหมจุดประสงค์ของการที่เราเอาเรื่องของเราเนี่ยค่ะมาเล่าแล้วก็ทำคลิปวิดีโอนี้ลงไปนะ เราคิดว่ามันจะเป็นประโยชน์เพื่อจะให้กับหลายๆคนที่ตกอยู่ในเหตุการณ์เดียวกับเราเนี่ยค่ะ ได้เหมือนกับว่าได้เห็นประสบการณ์ในการจัดการสถานการณ์อย่างนี้ของเราว่าเราทำยังไง หรือว่าถ้าใครมีวิธีรับมือกับสถานการณ์อย่างนี้ค่ะ แตกต่างจากเราก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะคะ โอเค ก็เดี๋ยวไปฟังเรื่องของเรากันเลยค่ะ ใน ห้า ปีนี้ค่ะ เราเจอเหตุการณ์แบบจังๆ สาม เหตุการณ์ด้วยกันนะคะ สาม เหตุการณ์ใหญ่ๆที่ทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย เราถูกข่มขู่ เราถูกเหยียด เราถูกทำให้เรารู้สึกว่าเราตัวเล็กมาก อะไรเงี้ย อืม ก็เหตุการณ์แรกนะคะ เกิดขึ้นตอนที่เราทำงานอยู่ที่โรงแรมนะคะ เราโดนหัวหน้านะคะ เป็น duty manager เขามาขู่ให้เราไปทำความสะอาด เพราะว่าเขาบอกว่าเขาอะเป็นหัวหน้า เขาจะสั่งให้เราทำอะไรก็ได้ เรา รู้สึกว่าอันนั้นอะสถานการณ์นั้นอะเป็นสถานการณ์ที่ทำให้เราเรียนรู้เยอะมากเลยค่ะ จากการที่โดนข่มขู่โดนเหยียดครั้งแรก อันนี้เราได้ทำคลิปไว้แบบตั้งนานแล้วค่ะ ตั้งแต่ปีสองปีที่แล้วเนาะ ถ้าเกิดใครอยากรู้รายละเอียดเรื่องนี้นะคะ เราจะแปะคลิปไว้ให้ท้ายวิดีโอนะคะ เหตุการณ์ที่สองนะคะ ก็คือการที่เราอยู่ๆเดินแล้วไปเจอคนไทยมาทักว่าเราเนี่ยเป็นคนไทยหรือเปล่า เราก็บอกเราเป็นคนไทยใช่ไหมคะ แล้วก็ถามซักไซนู่นนี่นั่น ถามว่าอยู่ที่ไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนแรกเราก็คิดว่าน่าจะเป็นการสนทนาที่ดีเนาะ เพราะว่า เราก็เจอคนไทยด้วยกันอาจจะเราอาจจะมีเพื่อนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่กลับกลายเป็นว่าเขาจัดเราสองอย่างก็คือเอ่อว่าเราอะค่ะเอ่ออยู่บ้านบ้านรัฐบาล แล้วก็ทำงานเป็นแม่บ้านทำความสะอาดที่โรงแรม ซึ่งสองงานนี้สองสองอย่างนี้มันไม่ได้มีอะไรผิดเลยค่ะ แต่เรามีความรู้สึกแค่ว่าเขามาตัดสินเราเร็วมากเลยค่ะ อันนี้เราก็ได้ทำคลิปไว้แล้วนะคะ พักใหญ่แล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่ไว้ให้ท้ายคลิปเหมือนเดิมนะคะ ส่วนเรื่องที่สามนะคะ คือเรื่องที่เราจะมาแชร์ให้ทุกคนฟัง มันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อต้นเดือนกรกฎาคมนี้เองค่ะ ก็มันเกิดขึ้นในระหว่างที่เรากำลังจะเดินทางกลับบ้านจากในเมืองใหญ่เข้ากลับมาในเมืองเล็กของเรานะคะ ก็คือการโดยสารรถบัสประจำทางค่ะ เราโดนเอิ่มข่มขู่โดนเลือกกระทำในรถบัสประจำทางของที่นี่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรื่องมันเป็นยังไงตามมาฟังกันเลยค่ะ เรื่องมันมีอยู่ว่าทุกคนเราอะเพิ่งสอบเอิ่มทฤษฎีการขับรถยนต์ที่นี่เสร็จนะคะ แล้วเราก็มุ่งตรงไปเลยค่ะ เพราะว่าเราเครียดมาก พอสอบเสร็จเราบอกตัวเองว่าฉันจะแบบให้รางวัลตัวเองวันนี้จะไปซื้อ take away จาก Wendy's Wendy's ก็คือเป็นเหมือนกับว่า take away หรือว่ากินในร้านก็ได้ค่ะ มันเหมือนเป็น เค เอฟ ซี หรือ McDonald's อย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไปซื้อ Chicken Nugget แล้วก็ไปซื้อ French fry มา แล้วก็บวกกับน้ำโค้กอีกหนึ่งแก้ว ก็ต้องรีบกลับบ้านเพราะว่าแม่ดูลูกให้เราอยู่เนาะ เราก็เลยสั่ง take away แล้วก็เดินบึ่งกลับไปที่เอ่อ bus stop เนาะ แล้วก็รอรถอยู่ ระหว่างที่รอรถนะคะก็แถวยาวมากเลยค่ะ เป็นปกติมากกับรถสายของเราเนาะ ก็มีผู้หญิงสามคนนะคะ ยืนอยู่ข้างหน้าเรา แล้วก็เรา แล้วก็ที่เหลือก็แบบแถวหางยาวมากเลยค่ะ ก็พอรถจอดนะคะ เอ่อคนขับรถก็ปล่อยให้คนเอ่อในรถอะค่ะก็ลงมาใช่ไหม ก็คนขับรถก็เดินออกมาสูดอากาศนิดนึง บอกว่าเดี๋ยวรถจะออกอีกประมาณห้านาที มันก็เลยทำให้คนขับอะค่ะ ได้มีบทสนทนากับผู้หญิงสามคนที่อยู่ข้างหน้าเรา ก็แบบเขาสนทนากันสนุกสนานมากเลยค่ะ แล้วก็อยู่ๆผู้ชายในรถอะค่ะ กับน้องหมาสามตัวตัดสินใจน่าจะแบบว่าเดินลงมาจากรถเพิ่งแบบเหมือนจะเพิ่งจะจะตัดสินใจได้ว่าฉันไม่อยากรอแล้วอีกห้านาทีอะไรเงี้ยเขาก็เดินลงมาจากรถใช่ไหมคะแล้วผู้หญิงสามคนนะคะที่เขาแบบอยู่ข้างหน้าเราอะทุกคนก็เห็นน้องหมาสามตัวทุกคนผู้หญิงผู้หญิงทั้งสามก็แบบตื่นเต้นมากก็แบบคุยกับน้องหมาทักทายเจ้าของแบบสนุกสนานคือแบบสดชื่นมากทุกคนบอกว่าหมาเธอน่ารักมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออแล้วก็หลังจากบทสนทนาระหว่างเจ้าของหมาเนาะแล้วก็ผู้หญิงสามคนข้างหน้าเราเสร็จผู้ชายก็เดินลับหลังไปกับหมานะแล้วก็ผู้หญิงคนขับรถอะค่ะเขาก็เริ่มเลยเขาก็แบบว่าหันหน้ามามองผู้หญิงสามคนบอกว่าเออแบบส่ายหัวอย่างเนี้ยทุกคนเขาเหม็นชิบหายเลยอะไรแบบนี้ค่ะคือแบบประมาณเขาแบบใช้ใช้ใช้ประโยคที่ประมาณว่าไม่ประมาณว่าแหละเขาพูดอย่างนี้เลยทุกคนเราเราแบบ quotation มาเลยก็คือเขาแบบพูดว่า his bloody stink ทุกคนคือแบบเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่ควรจะแบบว่า treat ผู้ชายคนนั้นแล้วก็น้องหมาอย่างนั้นนะคือแบบแต่เราก็ไม่ได้อะไรนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้ทำกับเราเนาะแล้วผู้หญิงคนนั้นนะคะคนขับรถค่ะเดินไปในห้องคนขับแล้วก็เดินออกไปที่แบบผู้ชายคนนั้นนั่งเนาะก็ฉีดสเปรย์เลยทุกคนเนาะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันน่าเกลียดมากเลยกับพฤติกรรมอย่างนี้ค่ะ ก็นั่นแหละ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะเขาก็กลับเข้าไปนั่งในในห้องคนขับ แล้วก็เขาก็แบบเรียกให้ผู้โดยสารทยอยขึ้น ผู้หญิงสามคนขึ้นไปสนุกสนานเฮฮาเดินขึ้นไปชั้นสองของรถบัสนะคะ แล้วตาเราเดินเข้ามาทุกคน พอเราเดินเข้ามาสีหน้านางเปลี่ยนทันทีเลยค่ะ เราถือถุงเวนดี้ค่ะ พับเรียบร้อยเลยนะ เราไม่ได้มีจุดประสงค์หรือความตั้งใจใด ๆ ในการที่จะกินอาหารบนรถเลย แต่ถ้าจะกินก็กินได้ค่ะ แล้วเขาไม่ได้แบบไม่ได้ทันให้เราแบบ say hello หรือหรือว่าขอซื้อตั๋วอะไรเลยนะคะ อยู่ๆเขาก็โพล่งมาเลยบอกว่า เธอ เธอเนี่ยนะ พาถุงเอิมพาของ take away มาเขาไม่อนุญาตให้พาขึ้นนะ เอาอาหารขึ้นมาไม่ได้นะอะไรเงี้ย แล้วแล้วเราก็บอกว่าเฮ้ยอะไรวะ คือเราขึ้นรถสายนี้มาเป็นเวลา ห้า ปีทุกคน เราไม่เคยเจอกฎอย่างนี้มาก่อน แล้วความเข้าใจของเราก็คือจากกฎการใช้รถนะคะ จากคือมันเป็นรถโดยสารจากเมืองหนึ่งไปเมืองหนึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าคนต้องซื้อของซื้ออาหารขึ้นรถอยู่แล้ว เออ แล้วอยู่ๆมาเปลี่ยนกฎกับเราก็คือเราไม่สามารถเอาอาหารขึ้นรถได้ แต่ผู้โดยสารที่นั่งอยู่ในชั้นแรกค่ะกำลังจะกินโดนัทในระหว่างที่เขากำลังจะขู่เราบอกว่าเราไม่สามารถจะเอาอาหารขึ้นรถได้ ทุกคนแล้วเราแบบว่าเฮ้ยอะไรวะแล้วเราก็ไม่ได้ไม่ได้พูดอะไรต่อแล้วเขาก็บอกว่าเออถ้าไม่เป็นไรก็ขึ้นไปเหอะก็มาแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ทุกคนนี่คือเป็นสิ่งที่ทำให้เราแบบโกรธมากทุกคนแต่เราไม่ได้โต้ตอบเขานะเขาบอกว่า เอาอะเอาขึ้นมาโอเคอยู่นะ ฉันให้เธอขึ้นท่าทางเขาแบบนี้เลยนะ แบบมองเรามาอย่างนี้เลย แล้วก็บอกว่าถ้าเธอเอาอาหารไปกินอะถ้าถ้าฉันจับได้นะ ฉันจะตามไปด่าเธอถึงที่เลย แบบนี้เลยทุกคน เราก็แบบอึ้งนะ เราก็เลยขึ้นไปชั้นบนเนาะขึ้นไปชั้นบนแล้วก็นั่ง แล้วก็ตั้งสติแล้วก็ปรากฏว่าผู้ชายข้างหน้าเลยค่ะ นั่งอยู่แบบหน้ากล้องเลยทุกคนนั่งกินกล้วยอยู่ แล้วก็เขาก็วางเปลือกกล้วยไว้ข้างหน้ารถเลย แล้วตาที่ พ่อหนุ่มคนนั้นลงนะคะเขาก็ไม่ได้เอาเปลือกกล้วยกลับไปกับเขาด้วยทุกคน เปลือกกล้วยก็วางอยู่ตรงนั้น ก็อยู่ข้างหน้ากล้อง ผู้ชายคนนั้นไม่โดนด่าไม่โดนอะไรเลย กับการที่กินอาหารบนบนรถหรือกล้วยมันไม่ได้แบบว่ามันไม่ได้เป็นประประเภทอาหารวะมันคือผลไม้หรืออะไรเงี้ยหรือโดนัทไม่ได้อยู่ในประเภทอาหารหรือเปล่าคะ ทุกคนคือช่วยช่วยบอกเราหน่อย เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยหรือว่าเขาเลือกกระทำกับเราวะเราถึงป้ายของเราแล้วนะคะ เราก็หันหน้าไปบอกเขานิดหนึ่งว่า thank you แล้วก็เราก็เดินออกไป แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็ตั้งสติอีกว่าเออเอายังไงดีวะกับสถานการณ์กับสถานการณ์นี้นะ เราก็เลยคิดว่าพฤติกรรมนี้ค่ะ มันเหมือนเป็นพฤติกรรมที่เขาอะ เออพยายามจะข่มขู่คนบางกลุ่ม แล้วก็เลือกกระทำกับคนบางกลุ่มแค่นั้นเขาจะไม่เขาจะไม่ทำกับใครคนอื่น แต่ว่าเหมือนกับว่าเขา ดูแล้วว่าไอ้คนนี้น่าจะขู่ได้อะไรเงี้ยเขาก็ทำเพื่อจะเป็นความสุขของเขาหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะคะ เราก็เลยตัดสินใจค่ะทุกคนนี่คือวิธีการจัดการของเราค่ะ เราก็เลยตัดสินใจไปหาข้อมูลเอ่อเกี่ยวกับ Customer Service ของบริษัทรถนี้นะคะ เราก็ได้อีเมลไปหา Customer Service Team ของเขาเล่าเหตุการณ์ทุกอย่างให้เขาฟังนะคะ หลังจากที่เราเขียนรายละเอียดทุกอย่างไปให้ Customer Service Team ของเขานะคะ เราก็รออีกประมาณวันสองวันนะคะ แล้วเราก็ได้ตอบรับอีเมลมาในเรื่องของ Customer Service ที่นี่นะคะ เขาค่อนข้างจะเคร่งครัดมากเลยค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของการ abusive หรือว่าในเรื่องของการที่ถูกมองว่าเป็นการถูกเหยียดหรืออะไรเงี้ยค่ะ เราก็ได้รับอีเมลตอบกลับจากทีม Customer Service ของเขานะคะ
เนี่ยค่ะทุกคนนี่คืออีเมลที่เราได้รับมาจากทีม Customer Service ของเขานะคะ เป็นอีเมลที่แบบเราพอใจมากเลยค่ะ เพราะว่าเขาแบบให้รายละเอียดแล้วก็ยืนยันว่าคนขับอะค่ะอาจจะต้องได้รับการ train ใหม่ เพราะว่าเขาอะค่ะไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอีกในอนาคตนะคะ ทุกคนจะเห็นว่าในอีเมลนะคะ โดยรวมเขาจะให้ความสำคัญกับความเป็น professional ในการเอิ่มให้บริการในเชิงของ customer service มาก ๆ เลยนะคะ ที่สำคัญนะคะคือตรงย่อหน้านี้เลยค่ะ เรามีความรู้สึกเอ้ยเขาแบบจัดการจริงจังมาก เพราะว่าเขาไปเปิด ซี ซี ที วี ในรถดูเลยนะคะ เพื่อจะสืบให้ได้ว่าจริง ๆ แล้วคนขับคนนี้เป็นใคร เพื่อจะได้เอิ่มตักเตือนคนขับได้ถูกคนนะทุกคนคือแบบ เฮ้ยเขาแบบจัดการจริงจังมาก ๆ เลยอะ Customer Service Team ของเขานะคะ ก็ได้ขอโทษเรามาด้วยนะคะ
จริงๆแล้วอ่ะสำหรับ เรานะคะ หลังจากที่เราแบบมานั่งพิจารณาดูกับเหตุการณ์นี้นะ เรามีความรู้สึกว่าจริง ๆ แล้วอะค่ะ เขาไม่ได้ที่จะมาเหยียดเราในเชิงที่ว่าเราเป็นเอเชีย แต่เขามาเหยียดเราที่เราเป็นมนุษย์คนหนึ่งแค่นั้นนะคะ เพราะเรามองว่าผู้ชายกับน้องหมาค่ะ เป็นคนอังกฤษเขายังแบบว่ามาเหยียดมาข่มขู่ไม่ไม่มันเหมือนกับว่าปฏิบัติกับผู้ชายคนนั้นไม่เหมือนกับผู้โดยสารคนอื่นเช่นกัน ซึ่งพฤติกรรมนี้ค่ะมันอาจจะทำให้คนขับคนนั้นนะคะ มีความรู้สึกว่าเขามีความสุข เพราะว่าเขาสามารถ control คนอื่นได้อย่างนี้ค่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่ อาจจะไม่มีความสุข อาจจะเจออะไรบางอย่างมาแล้วอยากแล้วอยู่ๆก็มาลงที่เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไม่รู้เนาะเหตุการณ์อย่างนี้ค่ะ มันจะเกิดขึ้นกับใครก็ได้ มันจะเกิดขึ้นที่ไหนก็ได้ กับชนชาติไหนก็ได้สำหรับความคิดของเรานะคะ กับการรับมือกับเหตุการณ์อย่างนี้นะ เราไม่จำเป็นต้องไปปะทะ ด้วยอารมณ์กับคนพวกนี้นะคะ เพราะยิ่งปะทะด้วยอารมณ์นะคะ เขาก็จะยิ่งแบบ ยิ่งแบบหือ ยิ่งมีความรู้สึกว่าตัวเองจองหองตัวเองเก่ง เราใช้วิธีการตบหน้าคนพวกนี้ โดยวิธีการ ที่เราใช้เอาความสุภาพเข้าใส่ แล้วก็เอาความมั่นใจในการที่จะแบบว่า เออหาวิธีการอย่างอื่นที่จะเออ ตบหน้าคนพวกนี้ได้อย่างสง่าก็คือการที่เรา report คนที่สูงกว่าคนพวกนี้เพื่อจะให้เขาเเห็นพฤติกรรม แล้วก็ให้เขาเดียวกับเหตุการณ์นี้ให้เราแทนที่เราจะแบบไปปะทะกับเขาเองโดยตรงเนาะก็อย่างเช่นเหตุการณ์ล่าสุดเหตุการณ์บนรถบัสเห็นไหมคะเขาก็โดนเไปสอบสวน โดนตักเตือนในเรื่องของวินัย ก็มันก็พอเหมาะแล้วนะคะ กับการที่เขาทำกับเรา เธอทำอย่างนี้กับใครคนอื่นไม่ได้อีกแล้วทำกับฉันได้คนเดียวจบ และหลังจากนั้นเธอไม่มีสิทธิ์จะทำกับใคร เธอไม่มีสิทธิ์จะไปข่มขู่หรือเหยียดคนอื่น เพราะว่าทุกคนมีความเท่าเทียมกัน ทุกคนเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ แล้วก็เราหวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นประสบการณ์ให้กับหลาย ๆ คนที่อยู่ที่ประเทศนี้นะคะ หรือประเทศอื่นก็ได้นะคะ ที่เจอสถานการณ์เดียวกับเรานะ เราขออย่าให้ทุกคนเจอนะคะ หรือถ้าเจอนะคะ ขอให้ทุกคนรับมือแบบอย่างมีสติเนาะอย่าไปปะทะกับคนพวกนี้เลยค่ะ เรามีความรู้สึกว่ามันทำให้เราแบบเสียพลังจิตเปล่าๆเนาะเราคิดอย่างนั้นนะอ่าถ้าเกิดว่ามีใครหลาย ๆ คนที่แบบว่ารับมือต่างจากเรานะ เราไม่มายนะมาแชร์กับเราได้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่ติดตามชมคลิปเรานะคะ แล้วก็คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์จากวิดีโอที่แล้วเนาะโอเค ใครอยากให้เราทำคลิปอะไรเพิ่มเติมนะคะ สามารถบอกเราได้นะ เกี่ยวกับการใช้ชีวิตที่อังกฤษของเราเรา ถ้าเราแชร์ได้เราเต็มใจที่จะแชร์มากเลยค่ะ ตอนนี้ใครนุ้ยมานั่งรอกินข้าวแล้วเนาะโอเค เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ